แป๊บเลยว่า
ชอบโทรศัพท์น้องจ๋า เต้นแล้วเต้น เอ้ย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 ใส่หัวด้วยใส่หัว
เอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
ใส่หัว
มาเต้นตรงนี้มา
หันหน้าก่อนหันหน้าใส่หัน
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้อง
หน้ามา ยิ้มแอปแล้วใส่ด้วย
ใส่ตัวได้ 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 ใส่ตัวได้
ไม่ได้ถ่ายขาป้องนะ
เดี๋ยวตีนกัน
เต้นดิเต้นดิ น้องจ๋าเต้นแล้ว
เก่งเลยลูก
หาเพลงก่อนเพลงก่อน
สายตูดแรงก่อน
จ้า ได้เพลงจบแล้ว
เร็วๆเต้นแล้ว
เขาดูตังค์เท่าไหร่
เร็วๆเดี๋ยวให้ตังค์เต้นอ่ะ
แม่
เต้นแล้วเพลงจบแล้ว
เพลงก่อน
คุณยิปเดี๋ยวเตรียมยูเทิร์นเพลงใหม่เด้อ ทำมือด้วย ยิ้มหวานด้วยนะคะ
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน เต้นด้วย
เออเดี๋ยวให้อีกได้อีก10 บาทเต้นเลย
จ้า
จ้ะเดี๋ยวให้อีก
จ้า
เต้นก่อน
เก็บไว้เก็บไว้ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง
เต้นดิ
เป็นไร
จ๋าเต้นดิ
จ๋า
เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวให้ตังค์เดี๋ยวให้ตังค์ เต้นดิ จ๋า
มาเต้นมาเต้นมาค่ะเต้นมา
เดี๋ยวเริ่มใหม่